ภายในยี่สิบสามปีเนี่ยค่ะคือเขานอกใจมาตลอดแบบได้ก็ขอโทษแล้วก็ทำใหม่จะได้ขอโทษแล้วก็ทำใหม่แต่คราวนี้ถึงขั้นเลิกหย่าแต่ว่าไม่วนผู้หญิงไม่ซ้ำนะคะ
ครับ
มีผู้หญิงไปเรื่อยๆ
ที่จับได้คือ
Club Friday เรื่องนี้ที่ทำให้เสียน้ำตา
หวานคะมีอะไรมาเล่าให้ฟังคะ
ก็เรื่องนอกใจนี่แหละค่ะ เขาให้เหตุผลมาร้อยแปดเลยค่ะอยู่กินกันมายี่สิบสามปีนะคะ
อืม
ครับ
ยี่สิบสามปีโอ้โห
ใช่
โอ้โหแต่จริงๆนะยี่สิบสามปีนะเป็นใครก็คิดว่านี่เป็นรักแท้ของฉันแล้วอะ
ก็ เออใช่ใช่คิดว่าอย่างนั้นนะคะแต่ว่าภายในยี่สิบสามปีเนี่ยค่ะคือเขานอกใจมาตลอดแบบได้ก็ขอโทษแล้วก็ทำใหม่จะได้ขอโทษแล้วก็ทำใหม่
ค่ะ
อืม
อืมมีลูกด้วยกันไหมคะ
จนจน มีแค่สองคนค่ะ
ในยี่สิบสามปีที่ผ่านมา
ครับ
เขาดูแลและก็เป็นคุณพ่อที่น่ารักไหมคะ
สำหรับลูกเอ่อในส่วนของหนูคิดว่าสำหรับลูกเขาก็ดูแลลูกดีอะค่ะ
ครับ และในฐานะสามี
อืม
ในฐานะสามีเหมือนเขามีแต่เรื่องพวกนี้เหมือนเขาขาดไม่ได้อะค่ะ
ครับ
เอ้าก็มีภรรยาแล้วไง
เอ่อเขาก็วนไปเรื่อยค่ะแล้วอีกอย่างตัวเองแต่ก่อนขนาดไม่มีปัญหาก็ยังมีเรื่องแบบนี้อันนี้มีปัญหาคือว่าตัดมดลูกกลางไข่คือตัดออกหมดเลย
ครับครับ
ค่ะค่ะ
เออตัดออกหมดเลยพอตัดออกหมดเลยปุ๊บยิ่งมีปัญหาหนักเข้าไปอีกค่ะ
อืม
คือเราเอ่อพอเราตัดเหมือนฮอร์โมนอะไรพวกนี้เราไม่มี
ครับ
อืมค่ะ
มันมันก็ยิ่งหนักเข้าไปอีกอะค่ะ
คือก็เลยไม่ได้ตอบโจทย์ความสัมพันธ์ของเขาอ่า
ใช่ ใช่ใช่ค่ะคิดคิดว่าอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
คิดคิดว่าอย่างนั้น
จริงๆอ่ะ มีคนเยอะมากที่จะแก้ปัญหาแบบนี้บางคนนะคะเขาก็ไปซื้อ ไปซื้อบริการไปเลย
อืม
เจอจ่ายจบแต่ก็ทำให้ชีวิตครอบครัวก็ยังอบอุ่นได้อยู่นะก็คือไม่มีใครมาเป็นตัวเป็นตนมาคอยทำให้คนที่บ้านเสียใจก็มีแต่อันนี้เนี่ยดูเหมือนว่า
แต่เขาเลือก
ไม่ว่าจะมีหรือไม่มี เขาก็เป็นแบบนี้มาโดยตลอดไม่ใช่เหรอคะใช่ปะ
ใช่ใช่ค่ะ
ที่คุณหวานโทรเข้ามาวันนี้คืออยากจะปรึกษาว่าจะทำใจยังไงในฐานะที่ตอนที่เลิกไปแล้วถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
อืม
อย่างนี้อย่างนี้เขาคงไม่ได้รักเราลงมั้งคะเพราะว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมายี่สิบสามปีเขาก็ทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆเราจับได้เขาก็เลิกแล้วขอคืนดีแล้วให้โอกาสไปเออจนครั้งจนครั้งล่าสุดนะคะคือเราจับได้ก็จับจับไปสิอะไรด้วยความที่เราอาจจะอยู่กันมานานนานมากตั้งแต่
จริงๆ ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
สมัยเรียนเป็นเพื่อนสมัยเรียนนะคะ
ครับ ครับ
คือ
อาจจะนานมาก
คือจริงๆแล้วอะ <chuckles> จะรักกันนานยังไงก็ตามทีอะค่ะความรักคือความรัก ความรักมันอาจจะไม่ได้แบบหวือหวาหวานหวานเหมือนกับชื่อหวานอะนะคะแต่เพียงแต่แค่ว่ามันก็อยู่กันมาอย่างความมั่นคงปลอดภัยดูแลกันซึ่งซึ่งกันและกันอะนะคะคนรักกันไม่ทำร้ายกันนี่คือเรื่องปกติแต่พี่อ้อยเห็นเขาก็ทำร้ายหนูมาตลอดยี่สิบสามปีอะ
อืม ใช่ใช่ค่ะอันนี้ไม่เรียกความรักลงมาคะเรื่องไง
หนูนั่ง หนูนับปีแทบตายสุดท้ายนี่คือความอดทนของหนูยี่สิบสามปีต่างหาก
อืม
แต่ปัญหาทั้งหมดค่ะหนูจะมานั่งคิดเรื่องนี้ทำไมให้ปวดหัว หนูแค่อยากรู้ค่ะว่า
หนูว่า
ยี่สิบสาม ปีเขารักหนูบ้างไหม คิดไปก็เท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ต่างหาก ในเมื่อวันหนึ่งฉันถูกทำร้ายมาตั้ง ยี่สิบสาม ปี วันนี้ฉันปลดล็อกตัวเองแล้ว เจ้ากรรมนายเวรอาจจะมาในรูปแบบของสามี แต่วันนี้สามีก็ออกไปจากชีวิตฉันแล้ว เรามานั่งถามกันดีกว่าว่า
ใช่ค่ะ
ฉันจะใช้ชีวิตตรงนี้ต่อไปยังไง เพื่อชดเชยความสุขที่หายไปตั้ง ยี่สิบสาม ปี
เพราะฉะนั้นคุณหวานต้องระวังความคิดตัวเองครับหลายๆครั้ง
อืม
เวลาที่มันนึกย้อนกลับมาก็อ๋อโอเคนึกถึงเรื่องนี้อีกแล้วก็
ใช่ใช่ค่ะประมาณนั้น
โอ้โหอโหสิกรรมปล่อยเขาไปเถอะแล้วก็เอาเวลานั้นมาโฟกัสเกี่ยวเรื่องของการฉันจะทำยังไงดีให้ฉันมีความสุขมากที่สุดในชีวิตดีกว่าหรือว่ามาโฟกัสกับลูกทำอย่างงู้นอย่างนี้ทำกิจกรรมร่วมกันในปัจจุบันอย่างนี้จะดีกว่านะครับ
อา ใช่ อืม พ่อแม่ลูกอยู่ครบไม่ได้จบที่อบอุ่นเสมอไป
อืม
เราก็เห็นถูกไหมคะ ตอนนั้นพ่อแม่ลูกก็อยู่กันครบนี่
ค่ะ
แต่นอกใจหนูตลอดเลย
อืม
มันอบอุ่นเหรอ
ใช่ อ่าน่าจะอบอุ่นสำหรับลูกแต่ตัวหนูไม่ค่อยอบอุ่นเท่าไหร่
ใช่ค่ะและอย่าคิดว่าลูกไม่รับรู้
ครับ
หนูอยู่กับเขามา ยี่สิบสาม ปี หนูมีความสุขเหรอ
ทุกข์บ้างทุกข์บ้างแต่มันจะทุกข์มากกว่า
ถูกต้องแต่มองหนูมองมองไม่เห็นชีวิตของผู้หญิงคนนั้นในวันนี้ไง เขาอาจจะเจอเหมือนหนูอยู่ก็ได้นะ
อืม
ใช่ป่ะคะ วันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนไม่รู้จักพอจะหยุดที่ใครได้จริงๆหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เผลอๆ
นั่นน่ะสิคะหนูว่าพรุ่งนี้จะหยุดเขาได้ไหมอะไร
อาจจะวนลูปเหมือนกัน ใช่จ้ะ วันนี้หวานอยู่กับตัวเองค่ะ ไม่ต้องไปคิดแทนใครเอาเวลาตรงนี้ดูแลลูกให้ดีที่สุด
อืม
ตอนนี้พี่กำลังรู้สึกว่าพี่กำลังคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งที่โหยหาสามีจนไม่ค่อยได้พูดถึงลูก หรือแม้กระทั่งเอาหัวใจของเราไปไว้ที่ลูกเลย
ครับ
อืม
อาจจะด้วยรักด้วยมั้งคะว่ายี่สิบสามปีก็ก็นานพอสมควร
ก็รักสิ ก็รัก แต่เขาไม่น่ารักไง
อืมแต่ว่าก็วางความรักนั้นไว้ที่อดีตครับไม่ใช่เรื่องปัจจุบันแล้ว
อืม ใช่ค่ะ ถ้าเขาน่ารักมากพอเขาไม่ไปไหนหรอก
อืม ครับถ้าเขาน่ารักมากพอเขาไม่เป็นอดีตหรอกครับ
เป็นคนเข้มแข็งให้กับลูกด้วยนะ เพราะว่าลูกรอพิงแม่อยู่นะคะ
ค่ะ
นะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
เรื่องนี้ที่ทำให้เสียน้ำตา